สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ วันนี้พามาดูโกดังป๋าเหลาหน่อยครับ เริ่มทำการบูรณะแล้ว หลักๆเลยจะทำคันนี้ครับ เพราะว่าคันนี้เสี่ยเบียร์บอกว่าจะเอาไว้ใช้ คันที่ซื้อมาไม่มีเครื่องนะครับคันนี้ คันที่ซื้อมายังไม่มีเครื่องคันนี้ก็จะเริ่มนะครับ ส่วนไหนที่ไม่จำเป็นตัดทิ้งครับ แล้วก็ดูให้โครงสร้างมันดูสะอาดโล่งๆนะครับ ตอนนี้ก็มีชิ้นส่วนที่ตัดออกไปแล้วบ้างนะครับเนี่ย มีร่องรอยการตัดส่วนไหนที่ไม่ไม่ได้ใช้ก็ตัดทิ้งไป ก็เริ่มทำการแสดงนะครับ ขยับขยายโกดังเอารถเข้ามาเต็มเลย ส่วนคันนี้นะครับ มีลูกค้าที่เคยถามผมเข้ามานะครับว่า ถามป๋าเราให้หน่อยว่าแกขายไหมคันนี้ คันนี้เป็นรถกระสอบนะครับ เครื่องดีปั๊มดีนะครับ ขับได้นะครับ แต่สภาพเก่าหน่อย มีคนโทรมาถามผมเหมือนกัน แต่ผมถามป๋าเราแล้วแกว่าแกไม่ขายนะครับ คันนี้แกจะเอาไว้ตัดอะไรนะครับ แกเอาไว้ยำเอาอะไร แกจะเอาไว้ทำอะไรครับคันนี้ ส่วนคันนี้เอาไว้ใช้เองครับ คันนั้นก็เอาไว้ใช้เอง คันนี้เสี่ยเบียร์จะเอาไว้ใช้เองครับ โอ้กว้างมากเลย คันนี้เป็นคันเก่าเสี่ยเบียร์ครับ ก็จะใช้เองครับ
เกี่ยวเกี่ยวเราเรียนไปตัดมาได้เกี่ยว
คันนี้เป็นคันเก่าเสี่ยเบียร์ครับ
เกี่ยวเกี่ยวไง
ยังเอาไว้ใช้ครับคันนี้
เออ
แล้วก็คันนี้ที่ไม่มีเครื่องก็จะเอาไว้ใช้ครับ ตอนนี้สายพงสายพานอะไรที่ระนุงระนังก็
ยี่สิบสอง
แกะออกบ้างแล้ว
ยี่สิบสองแยก
ก็จะเหลืออยู่ไม่เท่าไหร่
เออ
เออแปดเป็นเรื่องเกี่ยวเขาก็เอาลงล่างหมดเลย เก็บไปเลย
ตัวใด
แต่ว่าเออแต่ว่าเราเปลี่ยนเอา
เนี่ยมันมันว่าสิเปลี่ยนมอเตอร์อยู่นี่ มันเปลี่ยนก็เพิ่มเงินเฮาก็เอามอเตอร์มันที่ไปปั่นน่ะแม่นบ่ อืมแต่มันว่าแต่มันบ่เปลี่ยนมอเตอร์ของแม่น
ถ้าบ่เปลี่ยนมอเตอร์มันก็ต้องเปลี่ยนแต่
เออก็เช็คเอาล่ะ แต่เฮาแต่เฮาก็ต้องเช็คให้แก เอาปั่นมันเดือดแย่
คันนี้เป็นรถของลูกค้า
ของยี่ห้อยี่สิบ
แม่น
เออ
ของกำนันครับ
ชีวิต
นี่รอเดี๋ยวเปลี่ยน
ก็นั่นนี่ก็
เช็คพร้อมเกี่ยวนะครับคันนี้
กับรถคู่ประดาเลย
ตัวของตาบอก
คันนี้ก็เป็นคันเก่าป๋าเหลา
มองไปเทศเรื่องเขาจังเลย
คันนี้น่าจะน่าจะขายครับ
มันเสียแต่ว่าของไป
แต่น่าจะมีคนจองไปแล้ว แล้วก็เหลืออีกคันยังไม่มาส่งครับ
เบาดี
ก็จะเหลือเกียวเกียวที่ไว้ใช้อยู่ประมาณสัก สามคัน เหลืออีกคันใหม่ยังไม่ได้มาส่งอีกคันนึง
มันก็
ตัวของตรงเอา
ตอนนี้กำลังวางแผนอยู่ครับว่า
เอาเรา เรียบเปรียบเดี๋ยวเช็คมอเตอร์
จะเอามอเตอร์ตัวไหนจะเอาเครื่องตัวไหนมายัดมาถอดยำสลับกันนะครับ
ตัวเดิมมอเตอร์
แต่เจ้าเปลี่ยนมอเตอร์ มันก็ต้องไปปั๊มอีกสาม
นี่ครับมันก็ต้องปรึกษากันนี้ครับเอาไงดี
ที่แล้ว แล้วเราต้องหาเครื่องเครื่องตัวสูบ ว่าปั๊มตัว
ตัวนี้รถเกี่ยว
แล้วก็รู้ว่าว่าเราต้องปั๊มเนาะเราเครื่อง เราไม่หา
นี่ครับคันนี้ เอาไว้ใช้ครับสองคันนี้
มอเตอร์จะ
คันนี้เป็นคันเก่าเสียเบียร์นะครับก็จะเอาไว้ใช้
บอกว่าพ่อดูโมเดลเราไป
แล้วก็คันนั้นที่ซื้อมาไม่มีเครื่องก็จะเอาไว้ใช้
หลาน
ส่วนคันนี้ไม่แน่ใจว่าแกว่า
ว่าเราซื้อมาตามหาก็ได้อยู่นั่นบ่ล่ะ
ขายไปแล้วหรือเปล่านะครับ
แล้ว
คันนู้นก็เอาไว้เป็นรถกระสอบครับเอาไว้เป็นอะไร
ได้อยู่บ่ เอาเราดูของที่เนี่ย
เอาไงดีครับป๋า
แล้วพอดี แต่ว่าเราลงซื้อมอเตอร์
เหลืออีกคันนะครับที่ยังไม่มาส่งก็ต้องรอชมครับรอชม
ก็รู้ เราเปลี่ยน
ป่ามืดมั่วดินเลยพี่น้อง
เรา เสียเงินมาแล้ว ก็รู้มันบาทแต่ว่าเขาเลือกว่ามือกันก่อนเนี่ยเราก็จะบอกว่ามือว่า
ดูครับดูความมืดของฟ้าฝนครับ
เอาสองมือสาม
นี่ครับส่วนอะไรตัวไหนแกก็มีครับพวกกระบงกระบอกนะครับนี่ เกี่ยวท่อส่งข้าวอะไรก็ ข้าวขึ้นอะไรมีหมดครับ
มันหมดเลยแหละ
ส่วนคันนี้สภาพสมบูรณ์แล้วครับ
นี่เดี๋ยว
รอเกี่ยวอย่างเดียวคันนี้รอเช็คนิดหน่อยแล้วก็เข้าลงเกี่ยวเลย
เราไปซื้อมาปั่นหนาเขาหลุดลงเงินเลย
เหลือคันนั้นครับรอไม่รู้จะถอดเครื่องคันไหนใส่
ก็ได้ แต่ว่ามันต้องเฮ็ดนะมันต้องเออแต่ต้องมีคนคอย
นี่ครับป๋าเราแกกำลังคิดอ่านอยู่ครับว่าจะเอายังไง
มันจะสามหมื่นเนาะถึงเบิด แต่ว่าที่บ้านมอเตอร์เขา
อืมก็ได้
ก็ได้อยู่เนาะ
ก็ได้ดีแล้วได้ว่าเดี๋ยวเจ้าเจ้า
น้อยเอาเฮ็ดแต่ปั๊มก่อนเลยเอาเฮ็ดแต่ ขึ้นก่อนเลย
นั่นแหละเออว่าสั่งแต่ยังเจ้าเครื่องเออว่าปั๊มแบบนี้เฮาอีกสองอีกสามอะไรเราเหลือเอาบ่ล่ะ
อืม
คือว่าเฮาเพิ่มของหาไม่บ่ล่ะแต่พวกแท่นพวกย่อยเจ้าซื้อเองบ่ล่ะอืม ค่าสร้างก็ค่าสร้าง
โอ้ยเสียระบบเบิดเลยแม่ว่านไหม
อืม
ว่านข้าจะไปเบิ่งไมโครครับ อาปลาเราเดี๋ยวกลัวเนาะ <laughs>
โอ
โอ้
้
แล้ว
ตลาด
เพราะ จะได้ก่อนเจ้าให้ไว้จะได้ก่อน
นั่นแหละ
อย่าลืมเท่าเลย
มันก็ลืมเพื่อนนี่แหละ
อ๋อ
แม่พูดไปมามันมีแนวเฮ็ดเด้คนมันแนวมันหลายอันนี้เนาะ
มันไปตัดเล็กมาดามเลยแต่ผมเนี่ยเฮ็ดนี่แหละ
เออ
เออ
อ๋อ
ไปไปเอาปั๊มมาช่วยด้วยเบิ่งมาหน่อย
เออ
ไปเบิ่งแบบอาบเบิ่งกับย่อยกับหยังเบิ่งสิ
นั่นแหละก็หาหน่อยหายังใส่เลยใส่แยกนี่ละ
เจ้าหมู หมุนมันโตเนี่ยเทียบที่หลังเนี่ยต่อเครื่องนี่ นี่เลย
เอาตัวเขาก็ไปปั๊มมันยางได้บ่กับที่กูมัน
อืม
เออ
ให้มันยางได้ก่อน
ต้องเฮ็ดมันงานให้ก่อน
อืม
อืม
พอปูโซ่ เขาเอาไปติด
รถยางมาได้สิบ่กันลื้อมือตายกัน
แต่ว่ามัน
<laughs>
เลย
บอกถึงว่ามันได้ลื้อมันลื้อคือเจ้าว่านะมันเหนื่อยมันบ่จบนะ
มันบ่จบดิ
อืม นี่ครับ
มันเฮ็ดตัวนี้มันบ่ตัวรถยางบ่ได้ว่านี่
แต่ว่าเขาเฮ็ด เขาเฮ็ดเขาเฮ็ดตัวนี้ปุ๊บเขาเฮ็ด
อืม
เฮ็ดของยางนั่นน่ะ
หนามัน
อืม
อ่า
นี่ครับการซ่อมรถเกี่ยวนี่เราต้องรู้ที่มาที่ไปครับเจ้าซ่อมบางนี้ทีนึงซ่อมหันนึงเฮ็ดอันนั้นนึงบ่แล้วเป็นครับ
ว่ากูคนเดียวมันยังคนนึงมาหัวสมองบ่ไหลนะ
ซับ ซับ ซับเลยก็สิพุทตัวเดือนห้าพุ่นตัวนี้
โอ้ยได้แค่น้อยเดียว
<laughs> เราต้องฮู้จักหม่องสิเฮ็ดก่อนครับการเฮ็ดไปทั่วมันบ่แล้วเป็นครับรถเกี่ยว เราต้องดูแผลไหนที่เราจะต้องจำเป็นต้องทำก่อนแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆครับ
เอ๊ะสมหวังอันว่าสิมาซอย
แล้วพวก เกลียวพวกอะไรต้องเปิดดูนะครับพวกตำเกลียวเนี่ย
มันมันมีของยาวมันไป
พวกลูกเกลียวเนี่ยครับต้องดูครับ
สาย เปลี่ยนอยู่แล้วมันใส่ใส่
เนี่ยครับอันนี้ก็ถอดดูแล้วครับ
สองสาย
เนี่ยพวกนี้ครับลูกโป่งลูกปืนต้องเช็คใหม่หมดครับ
ลองใช้
เพราะรถคันนี้ยังไม่ได้ใช้ เราซื้อมายังไม่ได้เคยลองดูครับ
ผมแก้วตัวแฝดจาก
อ๋อ พอเราแกก็คงจะเช็คจนดีครับ
ตัวแฝดไปลงไปบ้านนี่
เออเขาไปบ้าน
ตัวแฝด
นี่เพราะว่าเป็นท่าว่ามันจะไหนว่าใส่มันที่ก็
ของมันดี
ตอนนี้ก็จะวางแผนครับจะเอาปั๊มตัวไหนเดินตัวไหนขับตัวไหน
ใส่แค่นั้น
มันก็ดีอยู่อย่าง
เดี๋ยวให้เขาใส่มันหยิบตัว
วางเครื่องมือได้ไหมปะ
อืม ยังบ่ทันหูเลย ว่างานทำงานทางอยู่เดี๋ยวนี้
<laughs> โอ้สิไปทางอีก อ๋อ
รอให้เอาขนาดมาก่อนให้ให้เบิ่งอีกก่อนว่ามันเฮ็ดหลายเฮ็ดน้อย
เราต้องเอาขั้นนั้นมาก่อน
อืมตั้งแต่คิดออก
ตอนนี้งานทางขึ้นถนนดินหินคลุก
คือว่า
จออยู่อีกโอ้
คือข่อยว่านะว่า
ป่าเอ้ยป่าแยกล่างแล้วแบบนี้
เข้าปัญหาออกนั่น
<laughs> รถเกี่ยวก็ต้องซ่อมหลายคันครับ หลายคัน
พอแต่มัน
ต้อง แบ่งเวลาครับเพราะว่าต้องไปขึ้นถนนดินอีกประมาณกิโลหนึ่ง
คือกันนั่นนะ
เติมหินคลุกอีก
คือของเขาเป็นเขาเนี่ยแต่ว่า
อันนี้ก็
เรียก
กำลังเริ่ม
เขาแยกน้ำมันเราเลย
ตัดเหล็กตรงไหนที่ไม่จำเป็นออกแล้วก็เจียทำจะทำแท่นวางเครื่องใหม่ครับ
ไม่แย่หรอกแย่กัน คือว่าเขาต้องยกข้อเขาก็ยกปันเลย เออ เออ
แล้วก็ จะทำตรงไหนก็ปากคออะไรก็ต้องทำใหม่ครับต้องเช็คต้องอะไรใหม่
เออเขาก็ต้อง
อ๋อตัวนี้มันยกข้อ
นี่
ตัวนี้ไม่ใช่แค่
โอ้
ตัวนี้
ตอนนี้มีช่างมาคนเดียวครับ เจียอย่างเดียวครับพี่น้อง
ก็นั่นแหละเพราะว่าเนี่ยเขาอันนี้เขาไปปั่น
<laughs> มุมนี้เขาก็ตัดมุมออกครับปกติน่าจะเป็นเหลี่ยมครับ
มันแม่นี่เราอย่างนี้แม่นี่
แก๊สเป่าออกแล้วก็เจียให้ดูสวยงามครับ
อันนี้ปั๊มอยู่ในนี่เลขาของพูดมัน
เจียตกแต่ง
โอ้ดีกว่า
ตรงไหนที่ไม่สวย
เออมันก็ต้องยกหน้าไว้หลัง
นะครับ
ไม่ พอแต่ว่าเขาต้องมีอันโตซับมันเป็น
นี่ครับพวกลูกปงลูกปืนแกก็ต้องเช็คหมดครับ
เดินอยู่ของไป
ปืนพัดลม
นี่เพราะว่าเอาเมี่ยงสายนี่
กวน
นี่ครับอย่าง
นั่นแหละมันมีความ
แท่นคนนั่งก็เซเบียก็น่าจะจัดทรงใหม่ครับน่าจะทำใหม่
แต่ว่าพอว่ามันอย่างที่ของเขา
แล้วก็
ของเขามันมีไงปั้นนะ
อันนี้ครับ
หรือว่า
แผลตรงนี้ต้องแก้ครับ
เรื่อง ผมเดือด
เพราะว่าทะลุครับ
ปล่อยว่าจะพูดว่าอยากจะเรื่องสายนะ
โอ้ ยกปั๊มบอกมัน
เจาะออกมาก่อน
เออ
เอาเอาดิ
มันก็ปวดนั่น
แล้วก็พวกแผลพวกแบบนี้ครับตรงช่วงชักช่วงอะไร
เอาเดี๋ยวไว้
ถ้า
เออ
ไม่ผ่านก็ต้องทำ นี่ครับตรงนี้ว่าเราแกบอกว่าก็ต้องรื้อทำหมดครับ อู้
เอา
ไม่ใช่ใช้เวลาน้อยๆครับต้องใช้เวลานานอยู่
ไอ้ใช้สายข้าวโพดเนี่ยบอก
พวกหัวเกี่ยวนี้ไม่เท่าไหร่ครับ
เออมันเอาไปมันขึ้นที่บ้านเอาไว้ว่า
ก็น่าจะเช็คแค่พวกบูทพวกอะไรเงี้ยครับ แต่ถ้ายังใช้ได้ก็ลองลองเกี่ยวไปก่อน
บ้านเราตัวมันยังไงเดี๋ยว
ว่าอันไหนที่ต้องปรับเปลี่ยนอีกเนาะ
ตอนนี้เราก็ต้องกินไปแล้ว
เราใบมีดครับต้องดึงออกครับ
เอามาเอาปั๊มตัวนี้มันมีสองลูกปั๊ม
ทำไม ใต้ปาก
อย่างแรกเราก็เรียกว่าเออ เออให้
โอ้น่าจะต้องทำเยอะอยู่ครับแต่ถ้าทำแล้วจบก็ถือว่าคุ้มครับ
ต้องคิดตั้ง ช่วยกันเนาะไป
ปลาเราก็เริ่มทำการแล้วครับ
เออก็ไม่ได้
เริ่มทำการ
ลงลงลึกๆครับพอออกไปขึ้นไปที่นั่น
โอ้หลายอย่างอยู่นี่
อะไรอ่ะ
จริงๆแล้วก็ต้องรื้อทั้งคันนะครับ รื้อทั้งคัน
คือนะใส่
รื้อดูเช็คหมดครับปกติรถดีๆเราก็ต้องรื้ออยู่แล้วครับรื้อดูเช็คก่อนลง ดีกว่าไปเสียเวลาตอนเกี่ยวครับมันจะช้ากว่าตอนเราทำอยู่บ้าน
ไป
ช่วงเวลานั้นเสียเวลาไม่ได้ครับ
ก็จะไปอยู่ในนู่น
ช้าก็ไม่ทันการ <laughs> ชักช้าไม่ทันการครับ
มันลงลงลง อืมเลยว่าแต่ว่าลงมานี่มันก็
คือลูกเราไม่ได้
เออแต่ว่ามันลงจากตรงนี้มันก็ง่ายนะ
อย่างคันนี้ครับใช้ได้ครับแต่ก็ต้องรื้อดูเหมือนกัน
มัน
หมกข้อหมกข้อ
โอ้โอ้โอ้
นี่ก็อย่างนี้มันใส่หลายคู่มันดูไปคือก็อย่าง สามหมื่น
พวกเขาอยู่ก็ออก
ว่าอยู่
ตัดเลย
เออราคา
ตัดเอาว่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 า เพราะมันเป็นเรื่องของเรา คือกับเนี่ยไล่
มันไม่ได้ใส่ของความยกข้อน่ะ
แยกไว้อยู่เลย
ใช่
เออ
เราก็นั่งก็
ตามทางแยกมัน
บอสจริงเนี่ยตัวนี้มันมัน
บอกเลยเนาะ
โอ้เขาใช้ปั๊มตัวนี้มาปั่นหน้าอย่างนี้เลย ที่เฮ็ดจังซี่บ่ จะเอาปั๊มไปปั่นหน้าแบบนี้ตัวนี้เลยบ่
คิดว่านะ ว่ามันดีอย่างหนึ่งคือมันพ่วงพัดลมในน้ำมันมาไง
นี่ครับ อืม อันนี้ก็ ต่อแค่สายมาครับมีปั๊มปั่นตัวนี้ต่างหากเลย
แปลง แปลงเองกับตีนเนาะนี่
แม่นบ่โอ้หัวแหลมครับหัวแหลม
เออ
หัวแหลม หัวแหลม
ยาวตัดสั้นต่อไม่พอซื้อใหม่
ไม่ต้องพ่วงสายพงสายพานมาจากที่อื่นครับ
เออเดี๋ยวตัวนี้เราซื้อเราเปิดจัดการ
แยก มันต่างหากเลย
ตัดเรื่องง่ายๆเออ ไล่คนต้นตัดเอาเลยต้นกับปลดออกสายมันหอยไปนี่
นี่ตอนนี้ก็กำลังเริ่มอ่านอวยครับพี่น้อง
เด็กห้อง
หาหมอง สิไปยังไดมายังได
มึงเลยมาจับ อันนี้มึงว่าไง
อ่ะก็เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าครับ ว่าป๋าเราจะมีอะไรดีๆเด็ดๆให้ดูอีก <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ